สวัสดีครับ วันนี้ก็ปามาซีมดส้มนะครับ กำลังจะแป๋งอุปกรณ์ ไปหาซีมดส้มอยู่ครับ หรือมดแดงนะครับ บ้านผมฮ้องมดส้มเนาะ นี่เป็นสวนทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนโดยปลูกกล้วยด้วยเนาะ นี่ครับ ตังหลังก็ใจ้ครับ พื้นที่ 10 กว่าไร่นะครับ มา เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีถังนะครับ มีแป้งมันนะครับ เอาไว้ใส่มดส้มนะครับ นี่ไม้ซาวครับ ยังไม่ได้มัดนะครับ เดี๋ยวมามัดอันนี้กันเนาะ มัดถังใส่ไม้ซาวกันเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ คนก็พร้อมแล้วครับ ไป ไปเซาะซีมดส้มกันครับ ลืมอย่างนะครับ ต้องเอาแป้งนี่ใส่ถังกันครับ แป้งโรยในถังกันครับ นี่ครับ ใส่แป้งไว้ก่อน เดี๋ยวมดส้มมันจะขบไข่มันนะครับ กันมดส้มขบไข่มันครับ ไปครับ เดินไปเซาะฮังมดส้มกันนะครับ นี่ครับ เก๊าทุเรียนครับ กำลังปลูกนะครับ ปีแล้วก็เต็มนี่ครับ มดส้มก็มีเนี่ย ปีนี้จะมีเหมือนปีแล้วก่อนละ นี่ครับ มีแม่มันอยู่ครับ หันตัวมันอยู่ แต่ยังเซาะฮังมันปะเถอะ ปีแล้วเก๊ามะม่วงนี่ฮังจัดไงนะครับ นี่ครับ ปะนี่ฮังแล้วครับ ฮังบ่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ต่ำเลยครับ ลองแหย่ก่อนเนาะ มีเหรอ โอ๊ย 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 ปอมีอยู่ครับ ปอมีไข่อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวไปเสาะฮังต่อไปนะครับ นี่ครับ อยู่ในบนแหมฮังครับ สองฮังกันครับ มีสาวยาวนะครับ นี่เลย มันมีโตสักตัว บ่มีแม่ครับ บ่มีนะครับ ใบไม้ยังเขียวอยู่ แต่ก็บ่มีครับ นี่ครับ ฮังนี้มีครับ โอ้ มีแต่ตัวครับ บ่มีไข่ครับ โอ๊ย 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 สมคบคอ มาผ่อกั๋นดูครับ จะได้นักก่อเนี่ย โอ้ บ่มีนะครับ ยังบ่ไข่แต๊นะเนาะ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นทีหลังเนาะ จะได้นักเต้าใดครับ วันนี้ นี่นะครับ ปะแหมแล้วครับ ฮังมดส้มครับ อยู่บนปู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเฮามาซี้กั๋นเนาะ มาครับ มาผ่อกั๋นครับ นี่ครับ จะเอาลงแล้วครับ มดส้ม แม่เต็มนี่นะครับ ดู จะได้นักก่อนะครับ โอ้ย เอาลงข้างไว้หลายมือครับ มาผ่อกั๋นครับ โอ้ ได้นักก่อครับ ครับ รอบนี้ โอ้ ไข่จะโม่ครับ จะอี้กาบ่ขนาดเลยครับ นี่ครับ โอ้ย มดส้มขบครับ ขอแป้งใส่นะ แป้งใส่กำนะครับ มันไว้นะครับ นี่ ดู อ้าย ขบแขน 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 มดส้มขบครับ โอ้ย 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 คลิปก็จะหาย มดส้มก็จะใส่เนาะ ดู ดูครับ ผ่อไข่มันครับ จะอี้กาเด้อ โอ้ ได้กิ๋นนะครับ ปี๋นี้นะครับ มดส้ม เอาแม่มันออกก่อนครับ มาปล่อยหื้อมันขึ้นก็ไม้เก่า นี่ครับ จะอี้กาครับ ขอจัดก๋านแม่มันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาผ่อครับ มาติดต๋ามทีหลังครับ โอ้ จะได้นักก่อครับวันนี้ นี่นะครับ เอาแม่มันออกแล้วนะครับ หน้าต๋าเป๋นจะอี้แล้วครับ